เขาถามอย่างนี้ครับว่ามีซุนนะห์ให้ย้ายที่ละหมาดหรือไม่ สมมุติว่าเราละหมาดฟัรดูเสร็จเนี่ยแล้วเราต้องไปละหมาดซุนนะห์เนี่ย ในการในในระหว่างที่เราจะไปละหมาดซุนนะห์เนี่ยละหมาดที่เดิมได้ไหมหรือว่ามีต้องมีซุนนะห์ให้ต้องย้ายเคลื่อนที่ไปละหมาดอีกที่หนึ่ง
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ในทางปฏิบัติ เราก็ เห็นกันอยู่เป็นประจำ นะครับว่าเมื่อเมื่อละหมาด ฟัรดูเสร็จ หลายคนก็จะขยับตัว
อืม
นะครับเพื่อที่จะ ไป หาอีกที่หนึ่ง
ครับ
หรือว่าบางที ยืนด้วยกันเนี่ยก็สลับที่กัน
อืม
เพื่อที่จะละหมาดสุนัตหรือละหมาดซุนนะห์
ครับ
แต่นี้ข้อสงสัยเนี่ยก็คือว่าในการปฏิบัติดังกล่าวนี้เนี่ย มัน มีสิ่งที่เป็นรูปแบบ หรือว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บนความเข้าใจตรงไหนอาจารย์ถึงถึงมีการสลับตรงนี้เนี่ยอาจารย์คงต้องอธิบายนิดนึง
เอ่อเขาอันนี้ความเชื่อก่อน
ครับ
ความเชื่อว่าการที่ไปยืนละหมาด ในที่ต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะให้ที่เหล่านั้นเป็นพยาน
อันนี้ ประเด็นคืออาจารย์บอกว่าเป็นความเชื่อนะ
อ่าเป็นความเชื่อว่า
อ่า
เอ่อเพื่อที่จะให้เป็นพยานเขาเรียกว่า
ครับ
บอกถึงสาเหตุ ว่าที่สมควรขยับ ก็น่าที่จะให้พื้นที่ต่างๆที่เราไปสุญูดหรือละหมาดซุนนะห์เนี่ยได้เป็นพยาน ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์
ครับ
อันนี้คือ อันนี้คือสาเหตุทางความคิด
อื
ที่หลายคนก็มองในประเด็นนั้น
ม ครับ
นะครับย้ายไปตรงนั้นย้ายไปตรงนี้ย้ายไปตรงนู้น เพื่อที่จะให้เป็นพยาน
อืม
ทีนี้แน่นอนที่สุดฮะ สิ่งที่เป็นหลักการเนี่ย ต้องมาดูที่ตัวบท
ครับ
ส่วนเหตุผลก็ว่ากันไปตามเหตุผล ถ้าเหตุผลนั้นสอดคล้องกับหลักการก็ถือว่าเหตุผลนั้นใช้ได้
อืม
ถ้าเหตุผลนั้นไม่สอดคล้องกับหลักการ หรือสวนทางกับหลักการเหตุผลนั้นก็ตกไป
สมมติเหตุผลนั้นไปบอกว่าทำแบบนี้ดีกว่าแล้วก็หลักการไม่รองรับ
หรือหรือหรือไปบอกว่าการย้ายที่ละหมาดได้ผลบุญเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
หรือมีอะไรที่มากกว่านี้ก็ตามแต่ ถ้าไม่สอดคล้องกับหลักการนะนี่คือหลักเลยนะ
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ย มนุษย์ก็จะใช้สติปัญญาในการที่จะพิจารณา ว่าน่าจะสาเหตุเพราะอย่างนั้นน่าจะสาเหตุเพราะอย่างนี้
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าการวิเคราะห์ดังกล่าวมันไปสอดคล้องกับหลักการแปลว่ามันถูกต้องเพราะหลักการ
รองรับอยู่
ไม่ได้ถูกต้องเพราะความคิดเห็น
อืม
มันไปถูกต้องเพราะมีหลักการรองรับอยู่
ครับ
ก็ถ้าใช้ใช้ทัศนะเนี่ยมันก็มีถูกแล้วก็ผิด
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหามาหาตัวบท
ครับ
ว่าโดยโดยหลักการของศาสนาเนี่ยมันมีรูปแบบหรือมีคำสั่งเกี่ยวกับการปฏิบัติดังกล่าวนี้หรือไม่
อืม
อันนี้คือประเด็น
ครับ
ทีนี้เรามาดู หะดีษเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม
ครับ
ในเป็นหะดีษซอฮีฮ์จากมุอาวิยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุก่อนนะท่านมุอาวิยะห์นะครับได้บอกว่าอิซาศ็อลลัยตัลจุมุอะตะฟะลาตัซิลฮาบิศอลาตินฮัตตาตะคัลลัมเอาตัครุชฟะอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะมะรนาบิซาลิกอัลลาตูศอละศอลาตุนบิศอลาตินฮัตตานะตะคัลลัมเอานัครุจ อันนี้หะดีษนี้อยู่ใน
อิหม่ามมุสลิมครับ
ซอฮีห์อิหม่ามมุสลิม มุอาวิยะห์บอกว่าอิซาศ็อลลัยตัลจุมุอะห์เมื่อท่านได้ละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้ว
อืม ครับ
ฟะลาตัซิลฮาบิศอลาตินแปลว่าอย่าได้เชื่อมต่อด้วยกับละหมาดสุนัตเลยแปลง่ายๆ
อืม
เมื่อละหมาดฟัรดูเสร็จแปลว่าเมื่อละหมาดตัวบทพูดถึงจุมอะห์นะ
ครับ
แปลว่าเมื่อท่านละหมาดจุมอะห์เสร็จ
เจาะจง เจาะจง
อย่าได้เชื่อมต่อการละหมาดด้วยกับการละหมาดซุนนะห์เลย
อืม
เขาเรียกฟาลาตอซิลฮาบิศอลาตินแปลว่าละหมาดเสร็จปุ๊บเนี่ยมีนะบางคนบางคนเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมเสร็จแล้วไม่มีซิกรุลลอฮ์เลยขึ้นอัลลอฮุอักบัร
อืม ไม่มีเลย
อันนี้คือการเชื่อมต่อแปลว่าละหมาดฟัรดูแล้วก็ต่อด้วยละหมาดซุนนะห์เลย
ครับ
มุอาวิยะห์บอกว่าอย่าทำอย่างนี้อย่าละหมาดจุมอะห์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยละหมาดซุนนะห์เลย
อืม
ฮัตตาจนกว่าจะคัลลัมเอาตัครุชแปลว่าจนกว่าจะอะไรฮะจะได้มีคำพูดจนกว่าจะได้มีการกล่าวหรือการพูดอะไรบางอย่างหรือตัครุชหรือจนกว่าท่านจะออกจากสถานที่นั้นไป ถามว่าเหตุผลคืออะไร
<coughs> อืม
เหตุผลเพื่อต้องการที่จะให้แยกระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดสุนัต
สุนนะ
ถามว่าแยกนี้แยกด้วยอะไรจากตัวบทหะดีษเนี่ยบอกว่าแยกด้วยกับคำพูดไอ้คำว่าคำพูดในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงการที่เราให้สลามเสร็จเราก็
วิริต
กล่าวซิกรุลลอฮ์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เรากล่าวซิกรุลลอฮ์ กล่าวอิสติฆฟาร์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวอัลลอฮุอักบัร
อืม
อันนี้คืออัลฟัสลุ บิลกะลามแปลว่าเราแยกละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ที่เราจะละหมาดเนี่ย
ครับ
ด้วยกับคำพูดคือด้วยกับการอัซการ
อืม
ด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ไง
ครับ
เอาตัครุจะหรือด้วยกับการที่ท่านอะไร ออกจากที่นั้นไป
อืม
แปลว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการกล่าวนะแต่การที่ท่านออกจากที่นั้นไป
ครับ
แล้วท่านก็ไปละหมาด
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่ามีสิ่งที่มาขั้นกลางระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ ที่มุอาวิยะห์พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะเอาฐาน เอาฐานจากรอซูลุลลอฮ์ที่บอกฟะอินนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อามารอนาบิซาลิก เพราะว่ารอซูลุลลอฮ์เนี่ยได้ใช้เรา ในเรื่องดังกล่าวนี้ใช้อะไรใช้เราว่าอย่าได้ละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัตให้มันติดกัน
อืม ครับ
อย่าเอามาต่อกันอย่าเอามาติดกันโดยที่ไม่มีสิ่งใดขั้นกลางระหว่างละหมาดทั้งสอง
อืม
นบีบอกว่าอัลลาตูซอละซอลาตุนบิซอลาตินแปลว่าการละหมาดหนึ่งกับอีกละหมาดหนึ่งเนี่ยอย่าให้มันมาเชื่อมต่อกันฮัตตานะตะคัลละมะเอานะครุช จนกว่าเราจะอะไรเราจะพูดออกมาซะก่อน
อืม
หรือจนกว่าเราจะออกจากสถานที่นั้นมาซะก่อน
ครับ
ฉะนั้นจากพื้นฐานของหะดีษบทนี้เราสรุปสาระก่อน เพราะเวลาเราเรียนหะดีษที่มันมีฮุกกลมฟิกมาด้วยเนี่ย
อืม
เราต้องรู้ว่า เป้าหมายของหะดีษบทนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเรา
ครับ เขาเรียกกออิดาไหมอาจารย์
อ่า เขาต้องการจะบอกว่า ในกรณีของการละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์เนี่ยนบี ไม่ให้เราเอามาเชื่อมต่อกัน
อืม
ไม่ให้เรามาละหมาดฟัรดูเสร็จแล้วก็มาละหมาดซุนนะห์เลย
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยก็คือการที่มีสิ่งขั้นกลางระหว่างฟัรดูและซุนนะห์ การขั้นกลางนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้วยกับการ การพูดการคุยการซิกรุลลอฮ์เช่นอาจจะมีการอาจจะสลามเสร็จเราก็กล่าวซิกรุลลอฮ์อัซการหลังจากละหมาด
ครับ
หรือเราเคลื่อนย้ายคำว่าเคลื่อนย้ายคือเราออกจากสถานที่ที่เรานั่ง
ครับ
บางคนบอกอาจารย์ไม่ลุกได้ไหมคนมันแน่นไปหมดเลย
อืม
คนมันแน่นมัสยิดไอ้ขั้นจะลุกไปตรงไหนนี่มันก็ลำบากนะเพราะว่าเขาก็ยังนั่งกันอยู่
ครับ
อันท่านก็อย่าเพราะบางคนไปเข้าใจว่าต้องลุกอย่างเดียว
อ๋อ
นี่ไงนี่คือประเด็น บางคนไปเข้าใจว่ามันต้องย้ายที่อย่างเดียว
อืม
แต่ในหะดีษไม่ได้บอก <coughs> ไม่ได้บอกถึงจะต้องย้ายที่อย่างเดียวหะดีษบอกว่าสิ่งที่จะเป็นตัวขั้นกลางระหว่างฟัรดูกับซุนนะห์ที่จะไม่ให้สองละหมาดนี้มันเชื่อมต่อกันเนี่ยก็ด้วยสองอย่างไงหนึ่งด้วยกับอะไรด้วยกับการพูดด้วยกับการซิกรุลลอฮ์
ครับ
สองด้วยกับการย้ายที่เอาแปลง่ายๆฉะนั้นอย่าไปตั้งใจว่า
อืม
ทุกครั้ง ที่ ที่ละหมาดเสร็จแล้วเราจะต้องย้ายที่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการย้ายที่ดีที่สุดในทัศนะของปวงป่าเคยรู้ป่ะ คือการย้ายจากละหมาดฟัรดูนะ แล้วเราก็กลับไปบ้านของเราแล้วไปละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
เนี่ยผมกำลังจะถามประเด็นนี้อยู่อาจารย์
เขาบอกอันเนี้ยคือสิ่งที่อับดอนที่สุด
อันนี้มีรูปแบบใช่ไหมอาจารย์
อันแน่นอนสิก็ละหมาดซุนนะห์ที่บ้านถือว่าเป็นละหมาดที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นในในหลักการเนี่ยเขาบอกว่าว่าอัฟดอลุลฟัสลี ไอสิ่งที่จะมาแยกกลางระหว่างฟัรดูกับซุนนะห์ที่ดีที่สุดคืออะไรไหม อัลอินติกอลูลิศอลาติฮาฟิลเบตคือการที่เอาละหมาดซุนนะห์เนี่ยไปไปละหมาดที่ไหนไปละหมาดที่บ้าน ลิอันนะฟัดลศอลาติลมารอิฟีบัยติฮิอิลัลมักตูบะ เพราะอะไรฮะเพราะว่าละหมาด ละหมาด สำหรับคนคนหนึ่ง ที่ถือว่าประเสริฐที่สุดเนี่ยคือการละหมาดอะไรการละหมาดซุนนะห์ยกเว้นนะยกเว้นละหมาดมักตูบะห์ยกเว้นละหมาดที่เป็นฟัรดูแปลว่าการละหมาดซุนนะห์ที่บ้านนะเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ฉะนั้นถ้าเราจะย้ายสมมุตินะเราเห็นแล้วมัสยิดเต็มไปหมดเลยอันนี้ให้เป็นหลักการ มัสยิดเต็มไปหมดเลยเพราะบางทีเนี่ยมันเกิดปัญหาเหมือนกันคุณอิม สมมติมัสยิดเนี่ยแน่นเลย
ครับ
แล้วทุกคนก็กำลัง กำลังซิกรุลลอฮ์อยู่ไอเราเนี่ยจะรีบออก ไอเราก็ ลุกขึ้นก็ไอ้ขั้นจะละหมาดกับที่เดิมก็กลัวก็คิดว่าเดี๋ยว
จะไม่ได้
เพราะไปคิดถึงหลักเดิมไง
อ่า
หลักเดิมว่าเอ่อที่มันจะเป็นเป็นพยานในวันกิยามะห์ ไปคิดไปความไปไปเข้าใจอย่างนั้น
อืม
อันนี้ผมบอกก่อนว่าอันนี้เป็นทัศนะนะ
เป็นทำให้ความยากลำบากกับตัวเอง
มันทำให้เกิด การ บางทีในบรรยากาศมัสยิดเนี่ยมันก็ โอลหม่านไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่มันมี เราขยับจากตรงนี้แล้วก็ไปขยับอีกที่หนึ่งเพราะมันโล่งมันไม่ต้องมีอะไรบ้างขยับไปเพื่อจะละหมาดซุนนะห์ไม่เป็นไร อันนี้เข้าใจนะหรือถ้ามันไม่มีที่จริงๆท่านอย่าลำบาก
อืม
ท่านก็นั่งซิกรุลลอฮ์ไปก่อน เสร็จแล้วท่านก็ยืนที่ที่ของท่านแหละแล้วก็ละหมาดซุนนะห์
ครับ
เพราะอะไรเพราะท่านได้แยกได้มีสิ่งขั้นกลางระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์แล้ว
อืม
ฉะนั้นเป้าหมายของการย้ายที่ก็ดี ไม่ได้ตัวบทไม่ได้ยืนยันไม่ได้บอกในแง่ของการที่ว่ามันจะไปเป็นพยานให้กับเรา
ครับ
แต่บอกเพื่อที่จะให้เรานั้นแยกละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ให้แยกออกจากกัน
อืม
แน่นอนฮะการที่เราละหมาดตรงไหนเนี่ย พื้นที่เนี่ยเขาก็เป็นพยานให้กับเราอยู่แล้ว
ครับมันถูกบันทึกในเรื่องของความดีเอาไว้แล้ว
ในเรื่องของความดีอยู่แล้วฉะนั้นแต่ว่าเหตุผลทางหลักการเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนั้น
ครับ
เหตุผลทางหลักการก็คือเพื่อที่จะแยกระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์
อืม
ทีนี้การแยกด้วยสองทางทางที่หนึ่งด้วยสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือด้วยกับการซิกรุลลอฮ์เอาง่ายๆได้ผลบุญด้วย
ครับ อืม
ท่านซิกรุลลอฮ์กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวตักบีรกล่าวตัสเบียห์นะครับเอ่อกล่าวตะฮลีนนะครับ กล่าวตะฮมีด
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็ยืนละหมาดซุนนะห์สองถึงแม้ว่าจะยืนละหมาดที่ที่ตัวเองนะก็ถือว่าสอดคล้องกับหลักการละ
อืม
หรือถ้าท่านคิดว่าเออเดี๋ยวฉันจะอาจจะต้องรีบไปก็ขยับที่มาแล้วถ้ามันมีพื้นที่แล้วก็ละหมาดซุนนะห์
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะ การที่เราอยู่นั่งเพื่อการซิกรุลลอฮ์เนี่ย อันนี้ถือเป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์
มีแนวปฏิบัติ
มีแนวปฏิบัติแล้วถ้าจะย้ายที่ละหมาดที่ดีที่สุดเลยนะ
อืม ครับ
คือไปละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
อืม
อันนี้หมดปัญหาเลย ไปดูแล้วมัสยิดเต็มไปหมดเลย จะไปขยับจะไปยืนก็ดูกลับไปบ้านเลยฮะ
อืม
แล้วไปละหมาดซุนนะห์สองรอกอะห์ที่บ้านอันนี้เขาเรียกว่าอัฟดอลุลฟอสลีหมายถึงเป็นการแยก ระหว่างละหมาดทั้งสองด้วยอะไรด้วยกับการกระทำที่ดีที่สุด
ครับผมมีประเด็นนิดนึงอาจารย์ในหะดีษของท่านมุอาวิยะห์ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมที่อาจารย์อธิบายไปเนี่ยพูดถึงละหมาดจุมอะห์ <coughs> ในกรณีของละหมาดฟัรดูทั่วไปล่ะ
อ่าเชิญ พูดถึงละหมาดจุมอะห์ เออเขาใช้หลักเทียบเคียง
อ๋อ
ใครล่ะเพราะเพราะตอนที่นบีพูดเนี่ยนบีบอกว่าลาตูซอล ละอัลลาตูซอลาซอลาตุนบิซอลาติน
ครับ
นบีใช้คำว่าซอลาตุนบิซอลาตินแปลว่าละหมาดหนึ่งกับอีกละหมาดหนึ่งอ่ะอย่าให้มันเชื่อมต่อกันจนกว่าจะได้มีการพูดหรือมีการย้ายออก
อืมก็คือไม่ได้เจาะจงเฉพาะละหมาดจุมอะห์
อ่าใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ท่านอิหม่ามนะวะวีเนี่ยได้อธิบายไว้เขาบอกฟีฮิดะลีลุนลิมากอละฮูอัศฮาบุนาเขาบอกว่าตัวบทเนี่ยมันเป็นหลักฐาน สำหรับทัศนะของบรรดาฟุกฮะอุชชาฟิอียะห์บรรดาบรรดานักฟิกฮ์ในมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยที่บอกว่าอันนันนาฟิละห์อัรรอติบะห์ วะฆอยรฮายุสตะฮับอัยยะตะฮวัลละฮาอันเมาฎอิลฟะรีดะห์อิลาเมาฎอิลอาคร บอกว่า ท่านอิหม่ามนะวะวีบอกว่าใน ในปราชญ์ของมัซฮับที่ยึดตามมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีเนี่ยบอกว่า ซุนนะห์ที่เป็นรอติบะห์หรือซุนนะห์อื่นใดก็ตามที่ไม่ใช่รอติบะห์ก็ตามเนี่ย ถือว่ายุสตะฮับ
อืม
ท่านถือว่าเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งเป็นมุสตะฮับ
ครับ
ในการที่อะไรครับในการที่เขาจะย้ายที่ จากที่ของละหมาดฟัรดูไปสู่อะไรไปสู่อีกที่หนึ่งของการละหมาด
อืม
เอาตัวบทจากหลักฐานอันนี้ แล้วท่านก็มีความเห็นตรงกันนะ
ครับ
วะอัฟดอละฮูอัตตะฮาวุลอิลัลเบตและที่ดีที่สุดคือการย้ายไปที่บ้านเลย
อืม
แปลว่าออกจากมัสยิดแล้วก็ไปละหมาดซุนนะห์ที่บ้าน
ครับ
ทีนี้ มาดูมาดูทัศนะของท่านเชคอุลอิสลามตัยมียะห์ ได้ตอบไว้ในฟะตาวะอัลกุบรอไว้น่าสนใจ
อืม
ว่าซุนนะห์ ไอยุฟซัลบัยนัลฟัรดีวันนัฟลีฟิลจุมอะติวะฆอยริฮาที่คุณอิมถามตะกี้เขาบอกว่า
ครับ
เป็นซุนนะห์ของท่านนบี ในการที่จะ แยกระหว่างละหมาดฟัรดูกับละหมาดซุนนะห์ ไม่ว่าจะเป็นในละหมาดจุมอะห์หรือในละหมาดอื่นใดก็ตาม
อืม
นี่ตัยมียะห์
อันนี้ครอบคลุมเลย
เชคอิสลาม กะมาซะบะตะอันฮุฟิศซอฮีฮ์อันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันตูซันศอลาตุนบิศอลาตินฮัตตายุฟศลาบัยนะฮุมาบิกิยามินเอากะลามิน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เขาบอกว่าเพราะว่า มันมีสิ่งที่ยืนยันชัดเจน
ครับ
ในหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นบีห้าม ที่จะเชื่อมต่อละหมาดหนึ่งกับอีกละหมาดหนึ่ง จนกว่าจะมีสิ่งขั้นกลางซะก่อนด้วยกับการยืน แปลว่าการย้ายออกไปหรือด้วยกับกะลามด้วยกับคำพูด
ครับ คำพูด
แต่ท่านก็บอกฟะลายัฟอัลมายัฟอาลูฮูกะซีรุนมินันนาสอย่าได้ทำเหมือนผู้คนส่วนใหญ่ทำกัน ยาซิลุสสลามบิรักอะติซุนนะห์ แปลว่าให้สลามเสร็จก็ต่อด้วยละหมาดซุนนะห์เลย
อืม
เขาบอกอย่าทำอย่างนี้ เพราะมันจะเป็นการฟะอินนะฮาซารุกูบุนลินะฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เพราะการกระทำอย่างนี้มันจะเป็นเหตุที่ไปทำในสิ่งที่นบีห้าม
แล้วก็ทิ้งซุนนะห์เรื่องของต่างๆ
มันจะเข้าไปทำในสิ่งที่เป็นข้อนบีห้ามแล้วท่านก็ให้ผมชอบเวลาอ่านหนังสือของอิตามียะห์เนี่ย ท่านจะให้ให้มุมมอง
ครับ
เขาบอกว่าลองไปพิจารณาสิ มันจะมีลักษณะอย่างนี้ในหลายกรณีในอิบาดะห์อื่นๆไปดูสิการที่จะแยกระหว่างสิ่งที่อยู่ในสถานะหนึ่งกับสิ่งที่อยู่ในอีกสถานะหนึ่ง
อืม ครับเมื่อกี้เป็นฟัรดูกับซุนนะห์
อ่าเขาบอกไปดู อย่างเช่นในเรื่องของตะยีรุลฟุตูร ให้รีบเร่งละศีลอด
อืม
เราถือศีลอดมาทั้งวัน
ใช่ครับ
พอได้เวลาเนี่ย ให้เรารีบเร่ง เพื่อที่จะให้เราแยกระหว่างสิ่งที่กำหนดห้ามไม่ให้กินกับเวลาที่อนุญาตให้กิน
อืมอ๋อ
เห็นไหมสิ่งที่กำหนดกับเราว่าอันนี้อยู่ในเขตบังคับที่ไม่อนุญาตอันนี้อนุญาตตัวที่จะมาแยกคือตะยีรุลฟุตูรแปลว่าเมื่อได้เวลาต้องรีบ
ครับ
เพราะถ้าเราได้เวลาแล้วเราเชื่อมต่อ
อืม
ลำเวลาที่เป็นที่อนุญาตกลายเป็นเวลาตะฮรีมไปเลยกลายเป็นเหมือนเข้าใจว่าเป็นเวลาต้องห้ามเลย
ครับ
ให้รีบ หรือตะคีรุสซะฮูรล่าช้าในการละศีลอด
ครับ
เออในการกินอาหารซอฮ์
ได้ในกินอาหารซุฮร
แปลว่าอะไรแปลว่าไปกินตอนท้ายๆ ก่อนที่จะหมดเวลาเพราะถ้ารีบกินเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเวลาที่เอ่อเวลาที่ศาสนาอะไรศาสนาห้ามเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วก็ตะคีร
อืม ห้าม อืม
แล้วก็ วัลอักลุยามุลฟิตริกับลศอลา เราถือศีลอดมาในเดือนรอมฎอนนะ เวลาจะไปละหมาดละหมาดเอ่ออีดุลฟิตร ให้สุนนะห์ให้ทำอะไรก่อน ให้กินก่อน
ให้กินก่อน
เห็นไหม กินก่อนออกไปละหมาดเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่า วันของการถือศีลอดได้จบแล้วนะ
วันนี้ไม่ได้ห้าม
เช้านี้ไม่ไม่ไม่ได้วันเป็นวันที่อนุญาตให้อดแล้วนะเป็นวันที่ท่านต้องกินแล้วนะ
อืม ครับ
เห็นไหม หรือ ห้ามอิสติกบาลีรอมฎอนบิเยามินเอาเยาไมนีห้ามในการที่จะถือศีลอดก่อนเดือนรอมฎอนหนึ่งวันหรือสองวัน
อืมอันนี้เราเคยคุยรายละเอียดกัน
เห็นไหมมันจะมีสิ่งที่จะมาแยกระหว่าง ข้อบัญญัติทั้งสองข้อ สถานะฟัรดูกับสุนัตฮาลาลฮารอมอนุญาตไม่อนุญาตเขาบอกลองไปพิจารณาดิมันจะมีสิ่งนี้อยู่เวลาผมอ่านแล้วผมก็เนี่ยนี่คือความเป็นปราชญ์
อืม ครับ
เขาบอกฟาฮาซากุลลูฮูลิลฟอสลีบัยนัลมะมูรบิฮิมินัสซิยามวะฆอยริลมะมูรบิฮิ เขาบอกว่าดังกล่าวนี้ทั้งหมดนะมันเป็นสิ่งที่จะมาแยกให้เรารู้ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่บังคับใช้อันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ได้บังคับใช้
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติตามหลักการของศาสนาเนี่ยมันจะทำให้เราเรารู้เลยว่าฉะนั้นฟาอิลละตุลฟัสลีบัยนัลฟารีดะฮ์วันนาฟิละ สาเหตุหรือเหตุผลในการที่จะต้องมีมีตัวกลางมีสิ่งที่มาคั่นระหว่างฟัรดูกับสุนนะห์คือตัมยีซุอะฮะดิฮิมาอะลัลอุครอ เพื่อแยกแยะ ในสถานะของทั้งสองว่ามันไม่เหมือนกัน
อืม
ให้มีการแยกแยะ ฉะนั้นอันนี้คือ คือเป็นเป็นสิ่งที่ก็ แต่ว่าก็มีเหตุผลที่บอกว่ามีอิลละอุครอตักซีรมาวาดิอิสุญูดลิอัจลิอัจลิอันตัชัดละฮุยามัลกิยามะห์ที่บอกอะ
ครับ
ละหมาดไปละหมาดที่เยอะๆเนี่ยก็ เพื่อที่จะให้ที่สุญูดนะมันไปเป็นพยานในวันกิยามะห์อันนี้เป็นทัศนะ
อืม
อันนี้เป็นเหตุผลของของบรรดาผู้รู้เอ๊ะของบางท่าน
ครับ
ผู้รู้บางท่านที่บอกว่า ก็น่าจะมีเหตุผลนี้ด้วยแต่เวลาเราไปดูตัวบทแล้วจบ
ไม่มี
ไปดูตัวบทเนี่ยตัวบทชี้ในแง่ของการตอบซิล
อืม
ตัมยีสเพื่อที่จะแยกระหว่างสถานะของละหมาดทั้งสอง อิบาดะห์ทั้งสองเพื่อให้เรานั้นได้รู้ว่าสถานะมันนั้นมีความแตกต่างกัน
ครับ อืม
เพื่อแยกฉะนั้นนี่คือเป้าหมายหลักทีนี้ก็เลยเน้นว่า เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่าไปมุ่งเน้นที่ว่า เฉพาะต้องเคลื่อนย้าย
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
ดูดูสภาพแวดล้อมแล้วกัน
เดินข้ามไหล่พวกไปเลยอะไร
เออบางทีคนยังนั่งซิกรุลลอฮ์อยู่เลยบางคน
สะกิดขอย้ายที่หน่อยเลย
เอออยากจะข้ามหัวเขา
อืม
บางทีเขากำลังซิกรุลลอฮ์อยู่เอ้ยขยับมาหน่อยเพราะไปเข้าใจว่าจำเป็นต้องทำไง
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันจะมาแยกนะครับระหว่างฟัรดูกับสุนัตเนี่ยไม่ใช่แค่ย้ายอย่างเดียวไง
ครับ
มันสามารถทำอย่างอื่นได้ก็คือการซิกรุลลอฮ์การกล่าวซิกรุลลอฮ์การให้มันมีการแยกสิ่งนี้ก็ถือว่าทำได้แล้ว
อืม
ถือว่าบรรลุเป้าหมายที่ศาสนาบอกแล้วคือตัมยีสคือการแยกในระหว่างอะไรในระหว่างสถานะของการละหมาดฟัรดูและสถานะของละหมาดสุนนะห์